เลโก้เลโก้อุ๊ย เลโก้เลโก้ เลโก้เลโก้ ตุ๊บอ่า พี่เดียว แล้วก็เลโก้แล้วก็เลโก้ไปเก็บเลโก้มา ที่ ก็เลโก้ เลโก้ เลโก้ เอาให้เหมือนป่าเลยเดี๋ยวจะเอาไดโนเสาร์ย้ายเข้ามา อยู่ อย่างแรกตัวที่ย้ายเข้ามาก็คือทีเล็ก นี่ทีเล็กเอา นี่คือทีเล็ก ทีเล็ก ทีเล็กทีเล็กวางลงไป ตัวต่อไป ก็คือ ไซเท ลาทอป ลาทอปลืมแต่เล่นเลยเลโกโก้ใส่เลโก้ อืมอ้าว ไซเทราทอป อืมไซเทราทอป อืม ต่อ แล้วก็เอาไซเทราทอปมาวางนี่ เย้ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์มาอีก จึง จึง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  จึงจึงจึง จึง จึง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  อืม อันนี้ลูกพี่ อืม พี่เดียว เอาโอ่งมาไหม หมาแบกของ อ้าวโอ่งหล่น พี่จะต้องจับโอ่งดูสิพี่จะจะได้อะไร พี่จะจับออกมาได้บุ้ม ได้ตัวนี้ แล้วพี่จะต้องแบกตัวนี้ไป ต้องต้องมีอีกตัว พี่เราจะมาบุม อีกตัวหนึ่งเอาไว้บนหลังให้เดียว ตัวอีกตัวบุม อ้าวของหล่นหมดเลย ต้องจับอีกอ้าว ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย